สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำขนมต้มหลากสีอร่อยอร่อยทานกันนะคะ ซึ่งวิธีการทำก็ไม่ยากเลยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็นำมะพร้าวทึนทึกค่ะ มาขูดเป็นเส้นๆประมาณนี้ค่ะ เราจะแบ่งมะพร้าวเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือจะนำไปผัดเป็นไส้ค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะนำมาคลุกตัวขนมค่ะ นำมะพร้าวส่วนแรกนะคะ มาคลุกกับเกลือค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งกัน ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็นำมะพร้าวไปนึ่งทิ้งไว้ประมาณ10นาทีค่ะ ต่อไปก็จะนำมะพร้าวส่วนที่2นะคะ มาผัดเป็นไส้กันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำเปล่าลงไปพอประมาณนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเคี่ยวจนละลายค่ะ ใส่เกลือป่นประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนเริ่มแห้งนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สยกลงได้เลยค่ะ เราจะนำมาเทพักไว้ให้เขาเริ่มอุ่นๆนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆพอประมาณค่ะ เราจะปั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ เราไปทำในส่วนอื่นกันต่อเลยค่ะ ต่อไปเราก็มาทำในส่วนของแป้งกันต่อเลยค่ะ เราจะเริ่มทำสีเขียวอันแรกก่อนค่ะ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปประมาณ5ช้อนค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำใบเตยคั้นสดเลยค่ะ เราจะค่อยๆทยอยใส่ลงไปทีละนิดนะคะ ใส่ไปนวดไปค่ะ นวดแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาแบ่งค่ะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆ เพื่อจะนำมาห่อไส้ที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปั้นแป้งสีเขียวไปจนหมดนะคะ เสร็จแล้วก็มาเตรียมในส่วนของสีเหลืองกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของสีเหลืองนะคะ เราก็จะใช้เป็นฟักทองนึ่งสุกค่ะ แล้วก็นำมานวดกับแป้งข้าวเหนียวประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะเติมน้ำกะทิลงไปนวดด้วยนะคะ เพื่อช่วยให้ขนมนุ่มขึ้น แล้วก็รสชาติกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็จะนำมาห่อไส้กันเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ใช้เป็นมันม่วงค่ะ นวดกับแป้งนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ จะทำเช่นเดียวกับฟักทองเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ สีส้มค่ะ ทำเช่นเดียวกันเลยค่ะ ได้เสร็จเรียบร้อยครบทุกสีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ เสร็จเราก็ใส่ตัวขนมลงไปต้มเลยค่ะ ขนมสุกนะคะ เขาก็จะลอยตัวขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ตัวขนมสุกแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำค่ะ จากนั้นก็วางลงบนมะพร้าวขูดที่เรานึ่งไว้เมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คลุกกับมะพร้าวให้ทั่วเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมไปลองทำทานกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย